สำหรับในช่วงนี้นะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วง Executive Roundtable นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทาง Spotlight Day สองพันยี่สิบห้า ได้มีการจัดขึ้นมานะครับ
รัฐบาลใหม่เขาต้องร่างนโยบายสามข้อที่จะต้องทำเร่งด่วนในร้อยวันแรกคืออะไรครับ
ถ้าเกิดทำสามเรื่องนะครับ เตรียมการรับผลกระทบจากข้างนอกให้มากขึ้น ให้ลดลงจากเดิม อันที่สองเนี่ยสร้างอนาคต sector ใหม่ๆ ที่เราต้องหยิบฉวยให้ได้ โอกาสอยู่ตรงไหน เราหยิบมาเป็นของเรา แล้วสุดท้ายก็คือว่าเราต้อง clean up ข้างในเรามีปัญหาเยอะนะ ผมขอบอกเมืองไทยเรามีปัญหาเต็มไปหมดเลย แล้วเราเราต้องพยายามจัดการปัญหาต่างๆ เหล่านั้นครับ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเมืองไทยขณะนี้เนี่ยจะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่เราต้องหาทางออกร่วมกัน วิกฤตครั้งหน้าไม่ใช่วิกฤตธรรมดานะครับ จะเป็นวิกฤต of the lifetime ถ้าเราไม่รวมพลังกันให้ดี ผมว่าโอกาสที่เราจะล้มเหลวมีเยอะ
ครับ
นั่นคือความกังวลใจครับ
คือโครงสร้างเชิงสถาบันของประเทศไทย มันไม่แข็งแรงและไม่เอื้ออำนวยจำง่ายๆนะครับ คือประเทศไทยหนึ่งประชาธิปไตยไม่จริง ชิงกันโกง ทางโล่งทุนใหญ่ ไม่ใฝ่การเรียนเซียนคุมศาลทั้งห้าอย่างเนี่ยเรานี่ถดถอยทุกด้าน และอันนี้จะเป็นชนวนที่น่ากังวลในช่วงต่อไปมากที่สุด
ทำไมทั้งห้าอย่างมันถดถอยพร้อมๆกันเลยครับ
ประเทศกำลังพัฒนาเขาเติบโตในอัตราสองเท่า ประเทศไทยเชื่อไหมครับ หลังปี สองพัน เนี่ยมีอยู่สามปีเองที่เราเนี่ยเติบโตมากกว่าเฉลี่ยโลกสามปีเท่านั้นเองใน ยี่สิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับประเทศเรา ถ้าถามผมนะ คือโครงสร้างเชิงสถาบันของประเทศไทย มันไม่แข็งแรงและไม่เอื้ออำนวยให้เกิด ห้า ด้านทางสถาบัน ก็คือเรื่อง democracy corruption economic freedom เรื่องของการศึกษา และเรื่องสุดท้ายคือ rule of law เชื่อไหมครับ อันดับเราถดถอยทุก index อย่าง rule of law เคยอยู่อันดับ ห้าสิบ วันนี้ก็ แปดสิบสอง corruption perception index เคยอยู่อันดับ เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยแปด
ประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจไม่ได้ขับเคลื่อนโดยรัฐบาลไม่ได้ขับเคลื่อนโดยข้าราชการเศรษฐกิจทั้งหมดขับเคลื่อนโดยเอกชน เอกชนอันแรกคือระยะสั้นต้องรีบเดินต่อให้ได้กับภาคข้าราชการระหว่างรักษาการที่ยังมีอีก สี่ เดือนนะกว่าจะตั้งรัฐบาลเสร็จ สามถึงสี่ เดือนนะครับเรื่องที่สองนะครับที่เราต้องทำคือตอนนี้คือโลกมันไม่ได้หยุดตามเรา ปัญหาเศรษฐกิจโลกนะฮะปัญหาเศรษฐกิจในประเทศมันเกิดตลอดเวลามา เราเชื่อว่าเอกชนตอนนี้รอไม่ได้ ยังไงเอกชนก็ต้องจับมือทั้งหมดนะครับในการช่วยขับเคลื่อนต่อไปกับต่างประเทศ ข้อสามเนี่ยสำคัญสำหรับอนาคตต่อต้านคอร์รัปชัน
Corruption
นะฮะซึ่งเป็นครั้งแรก
zero zero
Zero Corruption กกรนะครับผมบอกตรงวันนี้ถ้าประเทศไทยไม่สามารถมี
corruption
national agenda นะฮะได้นะครับ เราต่อไปลำบาก การศึกษา นะครับจิตสำนึกภาคประชาชน
อืม
นะครับนะหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่า
อืม
national agenda ตรงนี้นะเดี๋ยวในกระทรวงต้องคุยกันออกมา แล้วคงต้องประกาศออกมาชัดเจน แล้วผมอยากเรียนตรงว่า ถ้าพรรคการเมืองทั้งหลายยังเล่นการเมืองกันแบบว่าไม่เอา national agenda เป็นตัวตั้ง วันนี้นายกคนนี้ทำไปปุ๊บเปลี่ยนโลกเปลี่ยนโลก ชาติหน้าบ่ายห้าโมงมันก็ไม่เกิดประเทศไทย วันนี้เราเปราะบางมากนะครับ ผมก็คบกับต่างชาติเยอะเราค้าขายเยอะอะไรเยอะเขามองเราเนี่ยมองเราแบบไร้สมรรถภาพมาก
ครับ
วันนี้มามองเรานะเทียบกับเวียดนามบอกเวียดนามเก่งกว่าเราเยอะ เห็นเวียดนามในสมัยก่อนอย่างนี้นะวันนี้คนมาบอกว่าเราแพ้เวียดนามเนี่ย
อืม
แพ้คนแพ้การศึกษา แพ้ประชากรความผมเหนื่อยใจมากนะงั้น
อืม อืม
it's time ที่ว่าถ้าถ้ารุ่นพวกเรายังมีลมหายใจอยู่ไม่ทำผลักดันให้รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงประเทศมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ ผมว่าเราไปลำบาก
แล้วเราเป็นเอกชนเนี่ยได้ไปจะไปบอกรัฐบาลได้ไงว่าผมก็ชวนเขามาเขาก็อยากมาร่วมกับผมแต่เขามาไม่ได้เพราะไอ้กฎข้อนี้ แล้วเราจะบอกรัฐบาลยังไง
ต้องบอกตรงๆ อันนี้ผมคิดว่ายังไงต้องบอกตรงๆ เพราะว่าปัญหาที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย ถ้าไม่พูดตรงๆ มันแก้ไม่ได้ คนสนใจเมืองไทยเยอะมาก ปัญหามันกัดกินเราใช่ แต่ว่าเราก็ยังมีอะไรที่ยังเป็นบุญเก่า ผมคุยกับ partner ที่เขาอยากจะมาลงทุนเมืองไทย ผมก็บอกว่า เออดี เราก็ช่วยกัน แต่แน่นอนมันก็เจอตอเจออะไรเต็มไปหมด เราก็ต้องพยายามช่วย แล้วถ้ามันผ่านเพราะมันจะเป็นฐานใหม่
ใช่
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ต้องทำแล้วก็พยายามใส่แรงเข้าไปในจุดที่เป็นฐานเศรษฐกิจใหม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งเรามี advantage สูงมาก ไม่ว่าจะเป็น bio ที่เป็น high value added นะครับหมายถึงว่ามูลค่าสูงนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น sustainability ที่ถ้าเราทำได้ดีเนี่ยมันก็จะขยายตัวได้ได้มาก ผมยังอยากให้กำลังใจว่ามีหลายคนที่อยากจะช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปต่อได้
อืม อืมอืม
นะครับเพียงแต่ว่าต้องยอมรับปัญหาก่อนนะ
ต้องยอมรับความจริงก่อน
ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหานะ
ครับ
แล้วก็มาพูดมาแก้ทุกปัญหาที่เราแก้ได้
อืม
มันจะดีขึ้นฮะ
ครับขอบพระคุณนะครับทั้งสี่ท่านสุดยอดเลยครับ